มาแล้วพบกับผมอีกครั้งนะครับในรายการโบบิคุง
Hello
of the Cat พบกับผมโบบิคุงกับไออาเบะอีกรอบนะครับวันนี้ก็มาพบกับตัวที่อะไรเนี่ย
Hello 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 Hello.
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือน 4 257 นะครับเนื่องจากเกม
สี่
Minecraft ทุกเซิร์ฟเลยนะครับเกิดบั๊กนะครับ
มันบั๊กที่ skin
skin กลายเป็น NPC หมดเลยนะครับ
บั๊กที่ skin
นอกจาก ID แท้นะทุกเซิร์ฟนะครับ
เออ
MTS อะไรเป็นหมดครับ ก็ skin ผมก็ไม่ใช่แบบ
ครูบิงก็เป็น
อันนี้ก็มาพบกับเซิร์ฟ
ทุกเซิร์ฟเป็นหมดเลย
MC ขีด BB นะครับ BB BB อะไรไม่รู้ครับ ก็
บีกันมั้ง
อันนี้ก็คือห้อง Garena นะครับ
บีบีที่เล่นได้นะ
ก็เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเปิดใหม่เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ก็เริ่มเลยครับตรงนี้ก็เป็น free item เขาเพิ่งทำครับ ก็ได้ไม่นานครับปากุญแจเปล่าผมว่าไม่แน่ใจ ก็โอเค นี่ครับไม้แจก จะแหลกหน่อยครับ แต่เห็นเขาบอกว่าจะปรับโคโลใหม่แล้ววันนี้เป็นแบบโคโลแบบ1 กิก
หนึ่งกิกหนึ่งกิกหนึ่งกิก หยิบของไป เอาเนื้อไป ขนมปังเอาไม่ได้นะเขาไม่ได้เซ็ตไว้ ที่ทิ้งขยะเขาอินดี้มากเลย
เนี่ย แล้วก็ต่อไปก็ตรงนี้แหละครับ
ทิ้งขยะ
warp zone ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้
ที่กล่องอ่ะที่กล่องเป็นร้านขายของ
บ้าน กล่องเป็นร้านขายของ ตรงนี้ก็เป็นหาเงินของเขา
ไป
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าได้ออกแค่บางอันนะครับ
มาสโนก่อนสร้างบ้านหนึ่งก่อนสร้างบ้านหนึ่ง
ก็อย่าไปดูเดินสปายช่วง
ไปเดินสปาก่อนแล้วค่อยไปดู
ก็ เอ็นชาร์จนะครับ ที่เก็บ XP เป็นแบบ
วิ่งตามไม่ทันนะเนี่ย เฮ้ย Enderman มาจากไหนเนี่ย
มา
เอ้าเฮ้ย hello hello Enderman อ้าว Enderman ไอ้ตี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 
เอามัน
hello Enderman
เลือดจะมีเลือดบอกอยู่มุมด้านล่างตรงช่องแชทนะครับหายไปแล้ว
มานี่มานี่เอาตีตี
เซิร์ฟนี้ก็มีแอดอยู่
ตีไม่โดนตีไม่โดน
ตรงนี้เป็นทางฟ้า
เฮ้ยเลือดเหลือ8แล้วเรียบร้อย
มีครั้ง
อุ้ยไข่มุก Ender เพียบเลย อ้าว
ก็ นี้คือที่ว่างนะครับที่ว่าง เอาเป็นที่ AFK ก็ได้นะครับ
ตรงไหนอะ
เซิร์ฟมันเปิดใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะครับก็
เป็ก
เปิดได้แค่5 วันครับ
ไม่ค่อยมีอะไรมากอันนี้ก็เป็นสร้างบ้าน
เฮ้ยมาอย่างไหนอะ
ตัวอะไรมาเนี่ย
คนครับ
อ๋อ ตกใจหมดเลยครับ
พีระมิดครับเพิ่งทำครับ
เซิร์ฟ อุ้ยอุ้ยพิมพ์ได้พิมพ์ได้วายวายวาย
เฮ้ยไปทุบกัน
โม้ครับ
มันแหลกมันแหลกมันแหลกครับมันแหลก
อ๋อ
อย่าโม้ครับ พวกผมพากันทำเองครับ
อยู่ไหนเนี่ย
มันแหลกทำไมถึงคุณไม่ใช้ WorldEdit ทำเนื้อทีเดียวผมก็เสร็จแล้วครับ
ก็เวดิตนะครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไรแล้วนะ
ใช้เวดิต
ชื่ออะไรแล้วนะเดี๋ยวทีพีไป
ก็จบแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับก็เพิ่มเปิดใหม่ทำก็เน้นแนวสร้างบ้านอะไรแบบนี้ครับแต่ทีวีมาทำไมวะ
ไม่เน้นอะไรเลย
ไม่แน่ครับก็
แหลกอะ ตอนนี้แหลกมากเลย
ผมจะส่ง IP ไว้ด้านล่างช่อง description นะครับแล้วก็
อุ้ยเล่นมันเล่นมันเล่นโอ้โหเล่นลูกแก้ว
หมดแล้วครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผมแค่นี้ครับใส่ของไม่ได้ครับ
เอื้อ
ก็ขอโอ้ยจบเพียงแค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวตั
แหมยัง
ดช่วงหลังเล่นอะไรฮาๆกันไหม
ก็จบแล้วครับ
ปะเฮ้ยเดี๋ยวตัดช่วงหลัง